สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจาพัชระครับ
ผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
เอ้ยวันนี้มาเปิดกล้อง เรื่องใหม่เลยของเราคืออุ๊ยเรื่องอะไรนะคะ
เรื่องพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองครับผม
ใครคือเด็กหมา
ผมครับ ผมเป็นเด็กหมาในกอง ใช่
คืออะไรคะเด็กหมา
เด็กหมานี่คือ มันคือ character ตัวหนึ่งในละครครับ ซึ่ง มันจะคล้ายๆกับหมาพันธุ์หนึ่ง ผมอยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ลองทายกันว่าพันธุ์อะไร ว่าผมจะแบบว่า character ปันเนี่ยจะเหมือนพันธุ์อะไร ก็อยากฝากทุกคนติดตามลองไปดูนะครับ
พันธุ์อะไรคะเฟิร์สพันธุ์อะไร
ครับ
พันธุ์อะไรคะจาเนี่ยพันธุ์อะไร
บอกได้เหรอครับ <laughs> เอาเป็นว่าผมใบ้ๆแล้วกันเป็นพันธุ์ที่ขี้เล่น น่ารักแล้วก็ไม่กัด
พิทบูแน่นอน
ใช่
ชัวร์
รู้ได้ไงครับ มีกล้าม
บูแล้วล่ะจุดนี้ต้องพิทบูแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างความพร้อมเห็นบอกว่าพรุ่งนี้เปิดกล้องแล้ว
ใช่ครับ ก็พร้อมมากครับ เราเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆ แล้วก็พี่เดวิดก็เก่งมากๆที่ทำให้เราเข้าถึงตัวละครได้ไวขนาดนี้ แต่ก็เราก็ยังพัฒนาในทุกๆซีน ก็ยังไงก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้ในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
อือหือเฟิร์สล่ะคะ
ครับก็เหมือนกันครับก็รู้สึกส่วนใหญ่ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากกว่า เพราะว่ามันเป็นการถ่ายซีรีส์ครั้งแรกที่พลิกบทบาทของเราทั้งสองคนเลยอะไรเงี้ยครับแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่จะต้องถ่ายทำเปิดกล้องวันแรก ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยก็จริง ๆ ก็อย่างที่จาบอกเราจริงๆหลาย ๆ คนก็ค่อนข้างจะพร้อมแล้วเพราะว่าเหมือนกับว่าพี่เดวิดที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเขาก็ติวมาเยอะเหมือนกันตอนอยู่ในคลาสเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับ
โหแสดงว่าเราเวิร์กช็อปกันแบบหนักหนาสาหัส
โอ้โหเยอะมากเวิร์กช็อปกันเยอะแบบเยอะมากๆจริงๆครับ
ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้แฟนๆแบบคาดหวังได้เลย
จริงๆก็ <laughs> ก็ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวัง แต่ก็อยากจะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เราทุกคนเต็มที่มากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปหรือในเรื่องของการเตรียมตัวทางด้านร่างกายหรือหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างอะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
เมื่อกี้เฟิร์สบอกว่าเรื่องนี้คือแบบว่าพลิกบทบาทมากยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครับก็อย่างตัวผมก็จะเริ่มมีความแบบมีความนิ่งขึ้นดูโตขึ้นด้วย character ของเขาจะมีความโตแบบอายุประมาณ 28 อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะโตมากๆส่วนตัวจานเนี่ยก็จะเป็นคนที่เด็กเนาะเด็กมากๆเลยเท่าไหร่นะประมาณ 20
20 22 24อะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนั้นครับ
ก็เลยแบบว่า ถือว่าคือแบบว่าเป็นแบบแฟนๆจะไม่เคยเห็น
ใช่ครับผมคิดว่าจะไม่เคยเห็น
แบบบุคลิกบทบาทตรงนี้มาก่อนเลย
ใช่ครับ ไม่เคยเห็น ในการแสดงของเราสองคนเลยด้วยซ้ำครับผม
แล้วความจิ้นความฟินของเราอ่ะ
ผมว่ายังมีเหมือนเดิมด้วย
เฮ้ยเหมือนเดิมมันไม่พอหรือเปล่า
เอาเป็นว่ามีให้จิ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าด้วยบทละครที่เราได้อ่านไปแล้วในหลาย ๆ ตอนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ย จิ้นแน่นอนจิ้นแน่นอนครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนรอดูว่า
ครับ
จะเป็นในรูปแบบไหนครับผม
จะ confirm ไหมความจิ้นความฟินที่แฟนๆรอ
confirm ครับ คือผมได้อ่านบทไปแล้วก็มันมีความน่ารัก มันมีความที่แบบว่า อย่างที่พี่ไก่บอกคือมันมีความแตกต่างจริงๆ ยังไงอยากฝากให้ทุกคนรอดูว่ามันจะแตกต่างยังไง แล้วก็คอมเมนต์กันมาบอกครับ
เห็นบอกว่าแบบมีไปถ่ายแบบต่างประเทศด้วย
ครับผม
ครับ
ไปไหนนะ
ไปญี่ปุ่นพี่ไก่พูดแล้ว
เหรอ เขาพูดแล้วใช่ไหม
พูด ใช่ไหมพูดไปยังอ่ะ
ยังไม่พูดเขาไม่บอก
อ้าวยังไม่พูดเหรอพี่ฝากตัดออก ตัดออกด้วยนะครับ <laughs> ผมพลาดไปแล้ว <laughs> ก็ไปถ่ายที่ต่างประเทศประเทศหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูว่าพี่ไก่จะบอกเมื่อไหร่ว่าเป็นประเทศไหน <laughs> หรือว่ายังโดนตัดออกไปอยู่ดี
แต่นี่เราคาดหวังไหมว่าจะไปประเทศไหนอยากไปประเทศไหนมะ
จริงๆผมเป็นคนที่ชอบประเทศที่หนาวๆเป็นคนชอบอะไรหนาวๆเมืองหนาวอะไรเงี้ย
ประเทศไทยหนาวนะ
ก็หนาวเฉพาะช่วงกลางคืนกับช่วงเช้าสุดครับผมพอช่วง8 โมงเริ่มไม่หนาวแล้วเริ่มจะร้อนมากๆแล้วครับ
แล้วจาอะไรอยากไปไหน
จริงๆประเทศไหนก็ได้ครับแต่ผมเขาเรียกว่า ให้ถ้ามันเชื่อมกับเรื่องเนี่ยอยากไปประเทศไหนดีอะ <laughs> ผมว่าพี่แอบถาม
<laughs>
<laughs> ก็เป็นประเทศที่เขาเรียกว่ามีการมีเขาเรียกว่าการมีเขาเรียกว่าอุตสาหกรรม entertainment
นะฮะ
เขาเรียกอุตสาหกรรม entertainment ที่มันเกี่ยวกับการแสดงแล้วกันครับ
เออ รอลุ้นเดี๋ยวมารอลุ้น
ครับ
เอางี้ดีกว่าระหว่างรอเนี่ยพี่ถามก่อนเลยเดี๋ยวปีใหม่แล้วเราได้เที่ยวปีใหม่กันไหมสองคน
ผมไปอเมริกาครับผมใช่ก็ ไปกับมีพี่ผู้จัดการด้วยแล้วก็มีคนอื่นๆอีกเยอะเยอะเหมือนกัน คนข้างๆไม่ว่าง
ครับผมอยู่
ใช่
ดูร้านครับพอดีว่า
ดูกิจการ
ดูกิจการหน่อย ไปเที่ยวเยอะแล้วพี่ๆเขาพี่ๆถึงเวลาที่พี่ๆหุ้นส่วนต้องไปเที่ยวบ้างแล้ว
ฝากดีกว่าค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้ของเราหน่อย
ครับก็ฝากไว้นะครับพี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง Be My Superstar ครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีความ feel good มันมีความอบอุ่นของครอบครัวมีการเชือดเฉือนเล็กๆสำหรับวงการอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยครับ
ไปสั้นไปเธอสั้นไป
<laughs> นะครับก็จริงๆ <laughs> อย่า
ให้มันอลังการสมกับซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่พี่ไก่บอกไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นแล้วว่ามีไปถ่ายต่างประเทศด้วยแล้วพี่ไก่บอกว่าไม่เหมือนกับซีรีส์เรื่องอื่นๆอย่างแน่นอนอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือผมกระจาพลิกบทบาทครับผมในที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็อยากทุกคนฝากติดตามนะครับ Be My Superstar ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ